Forklift Startup by SALE Thailian วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัทไทยเหรียญโฟล์คลิฟต์จำกัดขอนำเสนอสินค้า hand pallet เคลือบ galvanize ซึ่งเป็นกันสนิมนะคะ ซึ่ง hand pallet ตัวนี้เหมาะสำหรับโรงงานที่ผลิตสินค้าในห้องเย็นนะคะ หรือ ห้องอาหารที่มีความชื้น และห้องสารเคมีต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอในแบรนด์ของเฮลิค่ะ ซึ่งมีขนาด สาม ตันนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร และความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ ในส่วนของยางนั้นจะเป็นของโพลียูรีเทนค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานของตัว Hand Lift Galvanize ตัวนี้กันนะคะ ซึ่งทางเฮลิได้ออกแบบในการด้ามจับที่กว้างกว่าเดิม และถ้าหากลูกค้าต้องการยกงาขึ้นให้กด ตัวนี้ลงนะคะ แล้วโยกขึ้นนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้ และถ้าทางลูกค้าต้องการที่จะนำงาลง ให้ดันคันโยกขึ้น ตัวนี้ก็จะลงอัตโนมัติเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าการใช้งานของ Hand Lift Galvanize ตัวนี้ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ และ ในช่วงนี้บริษัทไทยเหรียญโฟล์คลิฟต์ยังมีโปรโมชั่นในตัว Hand Lift ตัวนี้ด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ทั้งไทยเหรียญทั้ง สิบสาม สาขาได้เลยค่ะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะและขอบคุณนะคะ